พระเจ้าตรัสว่า เชื่อฉันโดยไม่มีเงื่อนไข พายุแห่งความหวาดกลัว ความสงสัย และความไม่มั่นคงกำลังโหมกระหน่ำ 8 เมษายน 2558 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล โอ้พระเจ้า วันนี้ฉันเสียใจมากที่พูดจาโวยวาย ท่านเหนื่อยแล้ว ฉันยกโทษให้คุณแคล เพียงจำไว้ว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อสิ่งเหล่านี้ให้น้อยที่สุด แท้จริงแล้วคุณกำลังทำเพื่อฉัน นั่นน่าจะช่วยให้คุณรักษามุมมองและการกุศลได้ง่ายขึ้น ขอบคุณ โปรดช่วยฉันจำไว้ด้วยว่า เหมือนที่ฉันทำวันนี้หลายครั้งหรอ โอ้ นั่นคือคุณหรอ แท้จริงแล้ว แล้วมันช่วยไม่ได้หรอ มันเป็นเช่นนั้น ขอบคุณ ฉันรู้สึกละอายใจกับตัวเอง พระองค์ทรงเป็นมนุษย์มาก พระเจ้า คืนนี้หัวใจของคุณเป็นอย่างไร คุณมีหลายคนที่ไม่มั่นใจเกี่ยวกับการรับขึ้นไป คุณไม่ใช่คนเดียวเท่านั้น เราจะทำอย่างไร อยู่ในการอธิษฐาน คอยดูสัญญาณที่เราส่งให้คุณในแต่ละวัน รับรีมาจากพระคัมภีร์ของคุณ พูดกับฉันที่รัก พูดความในใจอันอ่อนโยนของคุณกับฉัน ฉันอยู่ที่นี่เพื่อรับฟัง และฉันสัญญากับคุณว่า ฉันจะไม่ทิ้งคุณไว้ตามลำพัง ฉันจะไม่ละทิ้งการช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะฟังฉันด้วย ความมั่นใจ ฉันเห็นเงาความไม่มั่นคงในใจคุณ อย่าคิดว่าทุกคนที่ยืนหยัดต่อสู้อย่างกล้าหาญจะไม่ทุกข์ทรมานจากสิ่งเดียวกัน ชุมชนคริสเตียนไม่ยอมให้มีความอ่อนแอ ความล้มเหลว ความกลัวและปีศาจส่วนตัวที่แท้จริงที่คุณทุกคนต้องต่อสู้ด้วย พวกเขาคุ้นเคยกับการที่พระคัมภีร์ใช้วงดนตรี ช่วยตบบนตัวพวกเขา พวกเขาเรียนรู้ที่จะปกปิดและแสดงส่วนหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกภายในของพวกเขา เป็นเรื่องน่าเศร้า มันทำให้บางคนดูเหมือนยักษ์ และบางคนก็ดูเหมือนคนขี้ขลาด จากมุมมองของฉัน ฉันบอกคุณได้เลยว่าพวกคุณทุกคนเป็นคนขี้ขลาด ดังนั้นจงผ่านมันไปและจริงใจต่อกัน เข้าถึงได้ง่าย จริงใจ อ่อนแอ และจริงใจ นี่คือที่ที่พระคุณได้ไปสู่ที่ต่ำที่สุด พระหรรษทานที่ชำระล้างและมีชีวิตชีวาไหลจากบัลลังก์ของเรา ลงสู่ที่ราบลุ่ม เด็กน้อยตัวเล็กที่สุด คนที่อ่อนแอที่สุด คือคนที่สารภาพว่าพวกเขาต้องการฉันมากกว่าชีวิต คนเหล่านี้เป็นคนที่ฉันรัก เพราะพวกเขามองเห็นตัวตนที่แท้จริงในสายตาของเรา ดาวิดก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเห็นเราอยู่ข้างๆ และเขารู้ว่ารูปร่างของเขาในสายตาของเราเป็นสิ่งที่น่าสมเพช ดังนั้นเขาจึงไม่เสียเวลาพยายามสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น ด้วยความยิ่งใหญ่ของเขา แต่เขากลับตามหาเราในทุกสถานการณ์ ตั้งแต่สิงโตไปจนถึงยักษ์ และเมื่อเขาไม่พึ่งพาเรา เขาก็ล้มเหลว แต่ถึงแม้จะล้มเหลว เขาก็มาหาเราด้วยความมั่นใจในความรักและความเมตตาของเรา เขาเคยเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว และเขารู้จักอุปนิสัยของฉัน เมื่อคุณไม่พึ่งพาภูมิปัญญาของคุณ คุณก็ล้มเหลว พระเจ้า คุณรู้ไหมว่าคืนนี้ฉันต้องดิ้นรนอีกครั้ง คุณจะทนกับฉันได้อย่างไร ง่ายๆ เพราะฉันรู้ว่าพระองค์ทรงรักฉัน และในที่สุดความรักของฉันก็จะมีชัย ฉันเห็นความรู้สึกของคุณ สติปัญญาของคุณกำลังโกรธคุณ อย่าทิ้งศัตรูไว้ที่นี่ เขากำลังทำสิ่งที่เขาทำอยู่ คุณกำลังอยู่ในการต่อสู้กับแคล และความหวังเดียวของคุณคือการละทิ้งตัวเองให้กับฉัน โดยสิ้นเชิง ด้วยความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ คุณมีเวลาอีกไม่นาน การทดสอบการล่อลวงจะรุนแรง แต่ตราบใดที่คุณยึดมั่นกับฉัน และสิ่งที่ฉันบอกคุณ คุณจะทำมัน พระเจ้า ฉันรู้สึกไม่มั่นใจอย่างยิ่งกับความคิดที่ว่าคุณจะมาในขณะที่ต้นด็อกวูดยังคงเบ่งบานอยู่ ความรู้สึกและเหตุผลของฉันกำลังต่อต้านสิ่งนี้ ฉันยังคงให้เหตุผลว่าคำพยากรณ์เกี่ยวกับพันธกิจในการรักษาโลกและนิมิตที่คุณให้ฉัน นั้นมีเวลาก่อนการรับขึ้นไปเหมือนกับที่จิตวิญญาณหลายๆคนทำ คุณกำลังหาเหตุผล นี่เป็นอีกครั้งด้วยความภาคภูมิใจและสติปัญญาของคุณ พวกเขาเป็นพลังที่แข็งแกร่ง แคลและต่อต้านความเรียบง่ายของเด็กน้อยที่เชื่อใจพ่อของเธออย่างมาก แต่ในใจของคุณเป็นการฉลาดที่จะพูดว่า แม้ว่าพระองค์จะทรงประหารฉัน ฉันก็ยังจะรักพระองค์ แม้ว่าพระองค์จะทรงละทิ้งฉันให้ผิดพลาด ฉันก็ยังจะรักพระองค์ แม้ว่าพระองค์จะยอมให้ฉันชนและถูกเผาไหม้ ฉันก็ยังจะรักพระองค์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักและความไว้วางใจที่ไม่มีเงื่อนไข แม้มีคนเคยกล่าวไว้ว่าฉันเป็นลูกบอลเล็กๆของพระเจ้า พระองค์ทรงกลิ้งฉันไว้ใต้เตียงและทิ้งฉันไว้ตรงนั้น พระองค์ทรงเล่นตามฉันทัน พระองค์ทรงเหวี่ยงฉันชนกับผนัง พระองค์ทรงวางฉันไว้บนหิ้งแล้วลืมฉัน สิ่งที่พระองค์ทรงทำกับฉันไม่สำคัญ การที่ฉันเป็นของพระองค์นั้นสำคัญ ฉันได้มอบสันติสุขของฉันแก่คุณ ดังนั้นจงละทิ้งเหตุผลทั้งหมดของคุณ และผูกพันกับฉันด้วยสุดใจของคุณ ละทิ้งกระเป๋าเงินความคิดของคุณ โปรดช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ใช่แล้ว นกพิราบของฉัน ฉันจะทำแน่นอน ฉันขอบอกว่าถึงเจ้าสาวของฉันทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในการต่อสู้ การต่อสู้ที่ดุเดือดแห่งความกลัว ความไม่มั่นคง และความสงสัย ฉันไม่ได้เตือนคุณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น พี่น้องของฉันนับว่าเป็นความสุขอย่างแท้จริง เมื่อคุณตกอยู่ในการทดลองต่างๆ การรู้ว่าการพิสูจน์ความเชื่อของคุณนั้น ใช้ความอดทนขอให้ความเพียรมีผลงานอันสมบูรณ์ ให้ท่านมีความเป็นผู้ใหญ่และครบถ้วน ไม่ขาดสิ่งใดเลย ผู้ที่อดทนต่อการทดลองย่อมเป็นสุข เพราะเมื่อพิสูจน์แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งปวงที่รักพระองค์ ยาโคบ 1:2-4 และ 12